สำหรับวันหยุดมื้อนี้ของอีหล่าน้อยนะคะ พี่น้อง พร้อมกันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดเนาะ คาบเกี่ยวมาตั้งแต่พุ้นละ อีหล่าน้อยทำการแสดงเสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะ และพร้อมกันนี้ก็คือมื้อวานนี้ก็ได้มาแวะนะคะ พี่น้อง เอิ้นว่าผูกแขนรับขวัญน้องไซล่านะคะ พี่น้อง พร้อมกันนี้ก็มีทั้งพ่อเอกแม่หน่อยนะคะ พี่น้อง ทั้งซอนุช เอ้ย ทั้งซอบีนะคะ พี่น้อง ทั้งเสี่ยนนท์ซอบี ก็คือทั้งพ่อแม่ พ่อนนท์แม่บีนะคะ เป็นว่ามาทั้งสองคู่เลยนะคะ พี่น้อง ขาดแต่บอสโจนะคะ พี่น้อง บอสโจก็เห็นว่าจะเดินทางมาถึงตอนแลงนะคะ แอดเพนเองก็จะลงคลิปให้เบิ่งคือกันว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมอีหยังแหน่ คอยติดตามนะคะ พี่น้อง ส่วนคลิปนี้นะคะ พี่น้องก็มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ ผูกคอต่อแขนรับขวัญน้องนะคะ ส่วนเสี่ยนนท์ก็เห็นว่าได้มีผูกคอต่อแขนโดยการมีกำไลมาฝากลูกเต้านำหนึ่งคู่นะคะ พี่น้อง ประมาณนั้น ส่วนอีหล่าน้อยก็เห็นว่าจะมีกระเช้านะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ พี่น้อง นั่นก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวของการมารับขวัญน้องนะคะ เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นให้อีหยังน้องแน่นะคะ ตรงนี้แอดเพนบ่สามารถจะรับรู้ได้นะคะ พี่น้อง ตามนั้นนะคะ และที่สำคัญก็คือหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านไปนะคะ เดินทางกลับบ้านไป บาดนี้พอจะไปฮอดบ้านเท่าล่ะพี่น้อง ก็ได้เว้ากับบริวารหวานเครือไปซะตั๊ว แม่นบ่ล่ะ บริวารของอีหล่าน้อยตอนนี้ก็มีทั้งไอ้โด แล้วก็มีทั้งอัน ไอ้ตัวขาวน่ะ เอิ้นว่าจั่งใดก็พี่น้อง ตัวน้อยๆน่ะ หมาน้อยตัวสีขาวแหมพี่น้อง ต้องบอกว่ามีความน่าฮักอยู่ในตัวของมันนั่นล่ะนะคะ พี่น้อง อีหล่าน้อยก็ใส่เสื้อผ้าให้หมาน้อยพร้อมเด้ หมาน้อยทองขาวพี่น้อง โอ้ย ตาฮักตาแพงนะคะ พี่น้อง นี่แหล้วมันเกิดมาเป็นหมาน้อยของซุปตาร์เนาะ สิว่าจั่งใดเนาะ ก็น่าฮักคือซุปตาร์ตั๊ว ตาฮักพี่น้อง สมกับมาเป็นบริวารหวานเครืออีหล่าน้อยเด้ ต้องถือว่ามันบ่มีหยังบังเอิญเด้เนาะพี่น้อง ที่สำคัญมันมีไฝพร้อมเด้พี่น้อง หมาจั่งใดจั่งว่ามีตุ่มแมงวันแหมพี่น้อง อยู่หน้าแหมเนาะ แม่นบ่ล่ะ ถือว่ามีเป็นเอกลักษณ์ของมันเด้หั่น เห็นบ่ บัดนี้อีหล่าบอกว่ามันใส่เสื้อหล้าก็ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง มันใส่เสื้อหล้าก็ได้แม่ว่าซั่น เพิ่นว่า พร้อมกันนี้ก็คือ เอ้า มันก็มีหางแล้วบัดนี้สิเอาเจาะให้มันหางออกตอนตรงใด คือได้ความคิดเพิ่นพี่น้อง ใส่กางเกงให้หมาน้อยฮะ แม่ก็เลยว่าอย่าสิไปใส่มัน เจาะหางเพิ่นสิยังเจาะจุย <laughs> ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง หยอกๆ นะคะพี่น้องเนาะ บัดนี้ยังมาถามอีกได้ หนาวบ่ซั่น ใส่ถุงเท้าให้มันบ่น้อว่าซั่น เพิ่นว่าพี่น้อง เพิ่นสิหาถุงเท้าใส่ให้หมาพร้อมพี่น้อง เห็นบ่ ความน่าฮักของอีหล่าน้อยก็ยังคงเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ยนะคะ จั่งใดก็จั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะคือความฮักความแพงนะคะ ให้บอกว่าอีหลาน้อยนี่ยังคงเป็นเด็กเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ 18 เนาะ แม่นบ่ซั่นนะคะ วันนี้แม่นผู้ใดส่งชุดมาให้เพิ่นบาดนี้พี่น้อง ชุดสีส้มเห็นบ่ คันว่าแม่นอีหลาน้อยใส่มันสิเป็นตาเบิ่งบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ชุดก็เป็นตาฮักนะคะพี่น้อง ก็สิแม่นพ่อๆ แม่ๆ FC นั่นล่ะนะคะ ท่านใดที่อยากจะให้ข้าวให้ของก็ส่งมาโลด อีหลาน้อยใส่ให้เบิดนั่นล่ะนะคะพี่น้อง ใส่หยังขึ้นก็ตาฮักตาแพงคือเก่านะคะ เพราะว่าอีหลาน้อยก็คือ บอกว่าหุ่นก็พอดีเป็นตาฮักตาฮักเนาะพี่น้อง ตรงนี้ล่ะกำลังพอได้แยงเพิ่นว่านะคะ จั่งใดก็ให้ได้พ่อกับแม่ พ่อๆ แม่ๆ FC แยงไปโดนๆ เด้อลูกเด้อนะคะ ให้บอกว่าจริงๆ แล้วอีหลาน้อยนี่ทุกอย่างเด้พี่น้อง แอดเพนนี่บอกเลยว่ามากับแม่พญาสายซ้อมเลยเด้ หลายคนก็เอิ้นแอดเพนว่าแม่พญาเนาะ แอดเพนเองก็มีแม่พญาสายฮา <laughs> เวลาพาฮาก็ฮาอย่างขนาด อยากฮู้ว่าฮาบ่ฮาก็ไปตอนยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ แอดเพนสิไลฟ์สดตอน 8 โมงครึ่งนะคะ ทุกมื้อนะคะ ทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 นี่ล่ะนะคะ และพร้อมกันนี้ก็สิมีแม่พญาสายซ้อมเด้อพี่น้อง ผู้ใดว่าวังหนึ่งอีหลาน้อยบอกเลขบ่ถืก อีหลาน้อยบ่ได้บอกเลขดอก แต่อีหลาน้อยจับแบงค์ 500 แบงค์ 500 แบงค์นั่นพี่น้อง ถ้าเบิ่งดีๆ แล้ว ถ้าจับเป็น เอิ้นว่าตัดออกมาซื้อเป็นนะโว้ย ก็ได้เงินเท่านั้นตั๊วเนาะพี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อตอนนี้นะคะพี่น้อง สำหรับแบงค์ 500 นะคะพี่น้อง มี 7 7 อะไรนะพี่น้อง 776 นะคะพี่น้อง เดี๋ยวให้เพื่อนเบิ่งก่อน มี 776 แล้วก็อะไรนะ 2192 776 2192 เห็นบ่พี่น้อง คันซื้อเป็นนะ เฮ็ดได้สิบ่ได้อีก มันมีเลข 2 กับเลข 1 อยู่หั่นนะคะ ส่วนเลข 63 ก็บอกว่ามากับอีหล่าอีกคือเก่านั่นล่ะ เลขรถตู้ออกอยู่เบิดปีพี่น้อง 6314 นะคะพี่น้อง ตรงนี้ต้องบอกว่ามีโชคนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่นำโชคคือกันนะคะ แล้วก็นำโชคมาโดนแล้วพร้อมนะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ตามไปจังซี่ล่ะพี่น้องนะคะ บอกมาสองงวดติดนะคะพี่น้อง จับแบงค์สองเทื่อแล้ว สำหรับรอบนี้ก็บอกว่ามีแต่ผู้จอบ มีแต่ผู้ซอมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ามันเป็นเรื่องราวของจังซี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าบ่มีผู้ใดสิมารวยพร้อมกันดอก แม่นบ่ล่ะ ห่าลางผู้ลางคนก็ดวงบ่ดีแน่หยังแน่ อันนี้เฮาเป็นเรื่องราวของความมองบ่เห็นทั้งหมดเลยนะคะ และบัดนี้ก็สำหรับอีหล่าน้อย ถ้าบอกว่ามาอยู่อาณาจักรเจ้าของแล้วนั้น มีแต่ความสนุกสนานอบอุ่นพี่น้อง ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาหาขัวหอยขัวปูพี่น้อง เบิ่งดู ขัวหอยขัวปูก็เป็นเด้นั่นน่ะ บ่ธรรมดาเด้นั่น เพราะนั่นคือพื้นฐานของชีวิตอีหล่าน้อยเลย หลายผู้หลายคนก็อาจสิบ่เห็นโมเมนต์แบบนี้ อาจสิบ่เคยเห็นว่าอีหล่าน้อยเฮ็ดแนวราวนี้นะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยเคยไปหาขุดปู เคยไปหาขัวหอย เฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องนะคะ สำหรับมื้อเช้านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการไปขัวปูนั่นล่ะนะพี่น้องเนาะ หาปูนั่นล่ะ ได้ปูได้หอยเอาเบิดละ เพราะตรงนั้นคือหม่องที่ได้สูบน้ำออกไปแล้วนะคะ คาดการณ์ว่าก็สิเฮ็ดฮั้ว ถ้าเฮ็ดฮั้วก็สิเฮ็ดอยู่ตรงนี้ล่ะ ประมาณนั้นนะคะพี่น้องเนาะ เอา นี่คือสิ่งที่นำมาฝากมาต้อนกัน พอหายคิดถึงนะคะ นี่คืออีหล่าน้อยได้มาอยู่บ้าน ได้มาอยู่บ้าน ถือว่าเป็นอาณาจักรอาณาบริเวณของอีหล่าน้อยนะคะ เด็กน้อยอายุ 18 สามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ พร้อมทั้งอาณาบริเวณ 1 ไร่ ถือว่า 1 ไร่นะคะพี่น้อง มีบ้านสามหลังอยู่ทั้งหลังพร้อมนะคะพี่น้อง พร้อมรั้วรอบขอบชิด โอ้ย อ่อนซ้อนนำเนาะพี่น้องเนาะ แบบนี้ก็ต้องถือว่าเป็นอาณาจักรส่วนตัวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ชื่นชมโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อย่าสิฟ้าวไปหามักบงมักบ่าวเท่านั้นว่าความหมายเนาะ กำลังสิได้แยงนี่เด้ มันเป็นเหตุแต่เด้พี่น้อง มันสิต้องมีการอยู่ที่ว่า ต้องเอาว่า ต้องยืนหยัดตั้งมั่น เอาซั่นซะ ผู้ใดสิมาหยอก สิมาขี้หลี สิมาจั่งซั่นจั่งซี้นำนั่น ปัดออกไปเลยพี่น้อง บอกลูกบอกเต้าไปซะละเนาะ ก็บ่อยากให้ผู้ใดมาข้องมาแวะมาเตาะมาตอมนะคะพี่น้อง ให้เฮาได้มีไว้เบิ่งแยงโดนๆ แหน่ สำหรับอีหล่าน้อยก็เลยเนาะ พ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งฮักทั้งห่วงนะคะพี่น้อง เอา ตามนั่นล่ะเนาะ มีผู้ฝากมานะคะพี่น้อง เอา จั่งใดเสียท่านใดที่เข้ามารับชม ท่านใดที่บ่ทันได้กดไลค์ กดติดตามก็ฝากกดติดตามนำแน่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ หากว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้โลดนะคะ ส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ เชิญติดตามรับชม ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่น ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ เฮงๆ ปังๆ จ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ